สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ ทรึม
นี่ ไปยังไง
คืนนี้นอนที่นี่นะคะ ตึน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 
ยังไม่รู้
มีที่นั่งด้วย กาแฟไม่ได้กินเลยวันเนี้ยทั้งวันเลย ฉันไม่ได้กินเลย Coffee Coffee ไม่ได้กินมีอะไรบ้างในนั้นน่ะลูก
น้ำเปล่า
ฮะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า อันนี้คือตู้เหรอ
อ๋อมันเป็นห่วยเออยากไง
ตู้เสื้อผ้า มีหมอนอยู่หนึ่งใบ ฝั่งนี้ ก็ตู้เปล่าๆ
17%พอ
ห้องนี้ค่ะ
นี่เบอร์มันมีเบอร์ดี้อยู่นี่
303ห้องน้ำ
นี่เริ่มมีแค่เบอร์ดี้
นี่ค่ะห้องอาบน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้อันนี้มาพักใกล้ๆอันนี้โซนฝั่งธนเหรอลูก
อืม บางแค
มันนี้มาพักแถวบางเค เพื่อที่จะว่าจะ ไปเรียนนะคะเรียนต่อ พรุ่งนี้พบกับด็อกเตอร์วิสิต วงละครนะคะ นี่สถานการณ์ข้างนอก ห้องประมาณนี้ เป็นสไตล์แมนชั่นดู อย่างใหญ่เลย คืนละ900 บาท ต้นไม้ รถ
แต่ว่าถ้าเดินออกไปแล้วข้ามถนนอะ มีตลาด นี่ไงเมนู
เดินได้
ถ้าโทรกด506
โอเค
ก็โทรสั่งกับข้าวได้
ไม่มีเขาไม่มีนะแล้วห้องเราไม่มีโทรศัพท์
เดี๋ยวเราก็ลงไป เดี๋ยวลงก็ไปหากินฝั่งโน้นละมั้งใช่ไหม นี่
ไม่งั้นก็ข้าง
ลงไป เราแพ็กก่อน
พักผ่อนก่อน อาบน้ำก่อน
มันมีหมอนอีกใบอยู่ข้างในตู้นะ
เออ เห็นละ มี3ใบ โอเคค่ะ อู้อู้กระเบื้อง กระเบื้อง ดังแอดแอด
ตรงนี้ไม่ค่อยดีแม่โทรดี
นั่น
หลายแบบอยู่
อะไรเรา
โอเคค่ะ
กลัวทำอะไรตกมันกระเบื้องก็แตก